ความนิยมในการต่อหรือการติดเล็บปลอมมีมากขึ้นนะคะ เราจึงได้เห็นความหลากหลายของรูปแบบและสีสันของเล็บ แต่ภายใต้ความสวยงามที่เราเห็นก็อาจจะมีอันตรายซ่อนอยู่หลายอย่างด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง อาการแพ้ อันตรายจากเล็บปลอมที่พบได้บ่อย นั่นก็คือการแพ้สารเคมีที่ใช้ในการทำเล็บ อย่างน้ำยาอะซิโตน ซึ่งเป็นน้ำยาที่ใช้ในการถอดเล็บอะคริลิก และเล็บเจล ที่ผู้ทำเล็บเจลและเล็บอะคริลิกนั้นต้องแช่นิ้วมือในน้ำยาอะซิโตนอย่างน้อย สิบ นาที เพื่อให้เล็บปลอมอ่อนตัวลงและถอดออกได้ง่าย สำหรับสารเคมีในน้ำยาก็อาจทำให้เกิดอาการระคายเคือง เช่นผิวหนังบริเวณรอบๆเล็บบวม แดง และมีตุ่มหนองค่ะ นอกจากนี้ผู้ที่ซื้อเล็บปลอมสำเร็จรูปมาติดเองก็อาจจะเกิดอาการแพ้จากการใช้กาวติดเล็บที่มีส่วนประกอบของเอทิลไซยาโนอะคริเลตที่เป็นสารซึ่งใช้ยึดเกาะชนิดแห้งเร็วที่ผสมในกาวสำหรับติดเล็บปลอมหรือกาวติดขนตาปลอม ซึ่งก็อาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนัง เยื่อบุตา ทางเดินหายใจ และอาจจะเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงได้ โดยเฉพาะผู้ที่ไวต่อสารเคมีและไอระเหย สอง เล็บอ่อนแอและเปราะบาง นอกจากจะทำให้เกิดอาการแพ้ การทำเล็บปลอมประเภทเจลและอะคริลิก ช่างทำเล็บเขาต้องตะไบหน้าเล็บ เพื่อให้ผิวเล็บขรุขระเล็กน้อย จึงจะช่วยให้สีทาเล็บและเล็บอะคริลิก ยึดเกาะกับเล็บจริงได้ดีขึ้น รวมทั้งการแช่นิ้วมือในน้ำยาอะซิโตน เพื่อให้ถอดเล็บอะคริลิก หรือล้างสีเล็บออกได้ง่าย อาจทำให้ผิวแห้ง เล็บฉีก เปราะบาง และหักง่ายค่ะ การทำเล็บบ่อยๆ อาจทำให้เล็บของเราอ่อนแอได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะโดยปกติแล้วเล็บอะคริลิกและเล็บเจล มักจะอยู่ได้นานประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ถ้าเกิดต้องการให้เล็บสวยงามเหมือนเดิม ก็ต้องให้ช่างทำเล็บเติมสีบริเวณโคนเล็บ การสัมผัสน้ำยาทาเล็บและสารเคมีในการทำเล็บ จึงมีโอกาสทำให้เล็บเปราะบางและหักได้ง่ายขึ้น สาม รังสี ยู วี การทำเล็บปลอมชนิดเล็บเจล ต้องอบสีทาเล็บให้แห้งด้วยเครื่องอบเจล ที่ใช้รังสี ยู วี ถึงแม้รังสี ยู วี จากเครื่องอบเล็บเจลจะมีความเข้มข้นของรังสีต่ำ และไม่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนัง แต่การสัมผัสรังสี ยู วี เป็นเวลานานก็อาจทำให้สีผิวไม่สม่ำเสมอ เกิดจุดด่างดำและริ้วรอยขึ้นมาได้ค่ะ สี่ การติดเชื้อการติดเชื้อที่เล็บเกิดขึ้นมาได้จากหลากหลายสาเหตุนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าช่างทำเล็บต่อเล็บอะคริลิกไม่แน่น หรือไม่แนบสนิทไปกับเล็บจริง ก็อาจทำให้เกิดรอยต่อ ระหว่างเล็บอะคริลิกกับเล็บจริงได้ ซึ่งอาจทำให้ความชื้นเข้าไปสะสมและเกิดเชื้อราที่เล็บได้ถ้าหากเล็บปลอมได้รับแรงกระแทก ก็อาจทำให้เล็บจริงเคลื่อนออกจากเนื้อเยื่อใต้เล็บ ซึ่งอาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคอื่นๆ นอกจากนี้การใช้อุปกรณ์ทำเล็บที่ไม่สะอาด หรือการนำเล็บที่หลุดออกมาแล้วไปติดทับใหม่โดยไม่ทำความสะอาด ก็อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อราและแบคทีเรีย ซึ่งอาจจะเจริญเติบโตระหว่างชั้นเล็บจนทำให้ผิวหนังอักเสบได้ค่ะ ในช่วงแรกของการติดเชื้ออาจไม่มีอาการ แต่เมื่อติดเชื้อไประยะหนึ่งแล้วเล็บก็จะมีลักษณะหนาตัวขึ้น สีเล็บเปลี่ยนไป คันผิวหนังบริเวณเล็บ และเล็บแยกตัวออกมาจากฐานเล็บถ้าหากสังเกตเห็นอาการติดเชื้อ เราควรต้องถอดเล็บอะคริลิกออกค่ะ จากนั้นก็ให้ล้างเล็บด้วยสบู่และน้ำ ควรหลีกเลี่ยงการทำเล็บจนกว่าจะหายดี เนื่องจากการทำเล็บขณะที่มีอาการติดเชื้อ จะยิ่งทำให้เล็บเสียหายรุนแรงขึ้น หากอาการติดเชื้อไม่ดีขึ้น ก็ควรต้องไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษา คราวนี้มาดูการป้องกันอันตรายจากเล็บปลอมกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดเราไปต่อเล็บปลอมที่ร้าน ควรจะเลือกร้านทำเล็บที่จดทะเบียนถูกต้อง บริเวณร้านและอุปกรณ์ทำเล็บก็ควรต้องผ่านการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ โดยเลือกช่างทำเล็บที่ผ่านการอบรมและมีใบอนุญาต ควรต้องบอกให้ช่างหลีกเลี่ยงการตัดแต่งบริเวณจมูกเล็บ ซึ่งอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อถ้าหากว่าทำเล็บเจล ควรจะเลือกร้านทำเล็บที่ใช้เครื่องอบเล็บที่ใช้แสง แอล อี ดี แทนเครื่องอบแสง ยู วี และทาครีมกันแดดบริเวณมือก่อนทำเล็บเจลค่ะ ถ้าหากว่าเราไปซื้อเล็บปลอมสำเร็จรูปมาติดเอง อันนี้ควรต้องเลือกยี่ห้อที่น่าเชื่อถือ และใครที่ไวต่อสารเคมีในกาวติดเล็บ ควรต้องสวมผ้าปิดจมูกเมื่อทำเล็บด้วย จะได้ป้องกันการสูดดมสารเคมีที่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองค่ะส่วนอันตรายจากเล็บปลอมจะมีตั้งแต่อาการไม่รุนแรงไปจนถึงอาการรุนแรงที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเล็บและผิวหนังโดยรอบ ซึ่งไม่ควรจะทำเล็บบ่อยเกินไปนะคะ ควรจะพักการทำเล็บเป็นระยะเพื่อลดความเสี่ยงของการสัมผัสสารเคมีที่ทำให้เกิดการระคายเคืองและทำให้เล็บอ่อนแอค่ะ หลายคนคงจะยังไม่รู้ว่าเล็บสามารถบ่งบอกถึงสุขภาพของแต่ละคนได้นะคะ เล็บที่มีสุขภาพดีก็คือเล็บที่มีสีออกชมพูจางๆ และจากสีผิวของเนื้อข้างใต้เล็บ พื้นผิวเล็บเรียบ ผิวหนังรอบเล็บมีความแข็งแรง ไม่ถอยร่น และเล็บมีความหนาไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปค่ะ ถ้าหากว่าเล็บมีความแตกต่างไปนอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้ว ก็อาจจะเป็นเล็บที่ไม่ปกติ และเป็นสัญญาณเตือนของความผิดปกติในร่างกาย เล็บที่ผิดปกติเกิดขึ้นมาได้จากหลากหลายสาเหตุนะคะ นั่นคืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อ สารเคมีระคายเคือง การกระแทก มะเร็ง หรือเกิดจากโรคทางกายอื่นๆ ซึ่งเราก็สามารถสังเกตลักษณะของเล็บได้ง่ายๆดังนี้ค่ะ ความหนาและความบางผิดปกติ เล็บที่หนามากผิดปกตินั้นมีหลายโรคที่เป็นสาเหตุ เช่นเชื้อราที่เล็บ ซึ่งนอกจากเล็บจะหนาขึ้นแล้ว เล็บอาจจะมีสีเปลี่ยนแปลงร่วมด้วย โดยเป็นสีเหลืองหรือสีขาว สีดำ ผิวเล็บอาจจะมีความขรุขระร่วมด้วยค่ะ นอกจากนี้โรคสะเก็ดเงินก็อาจจะมีเล็บหนาได้ แต่ว่าต่างกับเชื้อราที่โรคสะเก็ดเงิน มักจะมีอาการเล็บหนาหลายๆเล็บ ตรงข้ามกับโรคเชื้อราที่มักจะเป็นไม่กี่เล็บ เล็บเว้าลงจนคล้ายกับรูปช้อน เล็บจะมีลักษณะขาว ซีด อ่อน แบน บาง และแอ่นคล้ายกับช้อน พบในโรคเลือดจางจากการขาดธาตุเหล็ก เล็บที่มีพื้นผิวขรุขระ ผิวเล็บอาจจะเป็นหลุมเล็กๆ ถ้าเป็นหลายเล็บอาจจะบ่งบอกถึงโรคสะเก็ดเงิน ผิวหนังอักเสบ รวมทั้งผมร่วงเป็นหย่อมๆ และอาจพบได้ในเด็กบางคนโดยไม่มีสาเหตุค่ะ เล็บเป็นร่องลึกตามแนวขวาง เกิดขึ้นได้จากการเจริญเติบโตของเล็บถูกรบกวนจากอาการบาดเจ็บ หรืออาการเจ็บป่วยร้ายแรง เช่นการมีไข้สูง การผ่าตัด ผิวหนังรอบเล็บบวมแดง มักจะเกิดกับผู้ที่สัมผัสน้ำบ่อยๆ เช่นการทำงานบ้าน ช่างทำผมที่จะเกิดการระคายเคืองบริเวณเล็บได้ง่าย จากสารเคมี น้ำยาล้างจาน น้ำยาทำความสะอาดบ้าน ทำให้ผิวหนังรอบเล็บหรือจมูกเล็บมีการเปื่อยยุ่ย บวมแดง ลักษณะนี้ไม่ใช่เชื้อรานะคะ ต้นเหตุจริงๆก็คือการอักเสบของโคนเล็บ แต่ถ้าหากว่าเป็นต่อเนื่องนานๆ ในบางครั้งก็อาจจะเกิดการติดเชื้อราตามมาได้เช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ในผู้ป่วยบางรายก็อาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียบริเวณผิวหนังที่อ่อนแอนี้ ทำให้ผิวหนังรอบเล็บบวมแดงปวดและมีหนองร่วมด้วย อาการบวมแดงมักจะเป็นมาไม่นาน ซึ่งต่างจากคนที่มีผิวหนังรอบเล็บบวมจากการระคายเคืองของสารเคมี ซึ่งจะมีประวัติเป็นมานานกว่าค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ